สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ ตามนัดเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ แม่
แม่ FC ดวงเฮงครับผม
ค่ะ
ครับ
หมู่บ้านก็เป็นพอ FC ดวงเฮง
ครับ
FC เพิ่นบอกว่า เพิ่นให้ช็อตใดก็ลงไปเลยเด้อน้ำเชีย
แม่น
ค่ะ เป็นตะลงอยู่เด้อเฒ่า
ครับ ต่อไปนี่ต้องเก็บทุกช็อตเลยเนาะ
เลขเพิ่นมันบ่หลายหรอกเพิ่นก็ดวงดีอีหลีค่ะท่านผู้ชมค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเป็นหยังคือว่าเพิ่นดวงดี น้ำเชียกับกองมาเชียเห็นก่อนหวยออกซั่นเด้ค่ะ
แม่นครับ
ก่อนหวยออก จะมาเห็นหลังหวยออกนี่โว้ยคือกันนั่นล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะก็จะบ่กล้าเว้าค่ะ เพราะว่าFC เฮามีตั้งแต่ผู้ที่เพิ่นดีๆเนาะค่ะเพิ่นตามเบิ่งเฮาตลอด มันแม่นหรือบ่แม่นเพิ่นก็จะรู้แหมค่ะท่านผู้ชมเฮาก็เลย ว่า สิว่าเขาดีอันนั้นอันนี้มันก็เว้าบ่ได้คันบ่อีหลีนะค่ะท่านผู้ชม
ต้องเห็นก่อนเนาะ
ค่ะ
ครับ
บัดนี้ แม่ดวงเฮงเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะแม่ดวงเฮง FC เห็นแนวทางแล้ว FC ก็คิดจังไดค่ะ น้ำเชียสำหรับน้ำเชียนี่ คิดว่า
มี
แม่คือบ่บอกแต่พุ่น
ครับ
ค่ะ คือบ่ส่งบอกน้ำเชียแต่เพิ่นได้มาตั้งแต่16เมษาค่ะ เพิ่นส่งสถิติให้เบิ่งพร้อม คือบ่ไลน์บอกน้ำเชียตั้งแต่16พฤษภาจังซี่เนาะ
ก็ยังดีเนาะ
ค่ะ
ครับ
พ่อจะให้ได้จังซี่ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมจังได ก็ยังบ่สายเนาะค่ะ
ครับ
แม่เพิ่นก็อุตส่าห์ส่งให้เบิ่งค่ะ ขอบคุณแนวทางแม่เด้อค่ะ ที่ส่งแนวทางให้ก็จะมีพ่อดวงเฮงแม่ดวงเฮงเนาะค่ะก็ติดเพิ่นไว้ค่ะ
ครับ
อันนี้น้ำเชียเพิ่นไปเห็นผลงานเพิ่นแล้วค่ะ เห็นผลงานเพิ่นแล้ว แล้วก็ FC ก็บอกว่าให้ก็ติดไว้สำหรับพ่อดวงเฮงจังซี่
ครับ
ค่ะนี่
ทุกช็อตเลยเนาะ
แม่น เอ้า คนดวงดีเนาะเฒ่า
แม่น
ค่ะ
เพิ่นสิซื้อหยังเดียวก็ติดหมดเลยครับผมบัดนี้
ยังได้ไปหาถึงรางวัลที่หนึ่งสองรอบเนาะ
ล่าสุดก็
โอ้ผิดหาเนาะเฒ่า
ตัวหลักร้อยติดแม่น ครับ
ปาดค่ะ เอาไปเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมตามนัดแม่ดวงเฮงเนาะ
ครับผม ครับผม
ค่ะ น้ำเชียได้เว้ากันกับแม่เด้อค่ะ เพิ่นว่า บ่ต้องอัดดอกน้ำเชีย ค่ะ เพิ่นส่งมาให้เบิ่ง เพิ่นให้แต่ต่องวดเลยดิค่ะท่านผู้ชมนี่ ค่ะ เดี๋ยวน้ำเชียก็ถามแม่อยู่เพิ่นว่า น้ำเชียถามว่าแม่ เอามาแต่ไส มีคนเพิ่นลงบ่จังซี่นะ
ครับ
เพิ่นเลยว่าบ่น้ำเชียแม่ได้ ของแม่มา ก็บ่รู้ว่าเพิ่นได้มาแต่ไสจั่งซี้นะ
แม่น
ค่ะแต่ว่าเพิ่นว่า บ่เห็นคนลงเดะ
ครับ
ค่ะข้อมูลตัวเลขนี่จั่งใดก็ขอขอบคุณแหล่งข้อมูลตัวเลขชุดนี้ถ้าไปตรงกันกับของแม่เพิ่นได้มาเนาะ
ครับ
ค่ะน้ำเชียบ่รู้จักค่ะ ค่ะรู้จักก็ดี บ่รู้จักก็ดีก็ ขอบคุณเด้อค่ะขอบพระคุณหลายๆค่ะ เบิ่งแหน่ค่ะท่านผู้ชมเพิ่นว่าเพิ่นได้งวดละ5-6 หมื่น ได้แค่นี้ล่ะค่ะบ่ได้หลาย ได้แค่นี้ ก็สมกับเพิ่นได้อยู่เดะเฒ่า
แม่นนี่เต็มๆเลยครับผม
เบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมเพิ่นว่ามันสิเป็นเลขบนล่าง เพิ่นได้มาตั้งแต่16เมษาเพิ่นให้เบิ่ง เป็นหยังแม่คือบ่ให้เฮาแต่พุ่นซั่นเด้ เนาะ
ครับ
อันนี้อาจารย์พรส่งมาอีกแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมที่ว่าหลักสิบบนตัวเดียว
แม่น
ค่ะ อาจารย์พรเดี๋ยวค่อยเบิ่งกันเนาะค่ะ
ครับผม
นี่ค่ะท่านผู้ชมเพิ่นได้ นี่ แต่ว่า16เมษามานี่น้ำเชี่ยบ่เห็นน้ำเพิ่น2เมษาก็บ่เห็น16เมษาก็บ่เห็นเนาะ
ครับ
นี่ก็บ่เห็นน้ำเพิ่นเด้ค่ะมาเห็นก็คืองวดนี้ นี่ มาเห็นก็คืองวดนี้ค่ะท่านผู้ชมแล้วน้ำเชี่ยถึงว่าแม่ดวงเฮงกับพ่อดวงเฮง เลขเพิ่นมาข้อมูลมาแตะแลงเดียวกันติ
แม่นอยู่เนาะแปลกอยู่เดะ
นี่เด้อค่ะแม่เพิ่นส่งให้ น้ำเชี่ยคุยกันกับแม่เพิ่นค่ะน้ำเชี่ยก็เลยตัดมาเพิ่นบ่อยากให้เห็นน้ำเชี่ยคุยกันกับเพิ่นค่ะ เราก็บ่เห็นรูปเพิ่นพร้อมแล้วใช่ค่ะ ให้เลขพิเศษนะคะน้ำเชียค่ะ นี่ค่ะ0 8 0 7 4 4 8กับ08กับ77เนาะ
ครับ
ค่ะ เบิ่งอันนี้เด้อค่ะท่านผู้ชมบัดนี้ นี่ พอดวงเฮงนี่ เพิ่นส่งให้ต่องวดดิค่ะวันที่1มิถุนาหลังเลขออก วันที่ 1มิถุนา
แม่น จะไปออกวันที่16
ค่ะ ก็92แล้วก็แม่เพิ่นนี่แม่ค่ะได้มา92มันก็เลยเป็นเลขตัวเดียวกันเลยค่ะท่านผู้ชมนี่
แม่น
นี่ เนาะเฒ่า
ตัวเดียวกันเลย
นี่ตัวเดียวกัน แสดงว่าแหล่งข้อมูลพอดวงเฮงกับแม่ดวงเฮงนี่สิมา ทิศทางเดียวกันเพิ่นเอามาใส่เลขข้อมูลตัวนี้
แม่น
มาแต่ไสน้ำเชี่ยก็ขอบคุณเด้อค่ะขอบคุณที่เพิ่นแบ่งปันให้ค่ะเพิ่นจะได้ต่องวดเลยเห็นแม่ดวงเฮงว่า แม่สงสัยว่างวดนี้สิเป็นงวดสุดท้าย
โอ้เพิ่นให้มาดูหลายแล้ว เอาสุดท้ายกับฟ้าวเอาพี่น้อง
งวดว่าหันเพิ่นถือ 80,000 เด้เฒ่า ค่ะได้ส่ำนั้นค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม แต่งวดนี้น้ำเชี่ยเห็นน้ำอีหลีเลยนี่งวดนี้ เกือบแตก3ตัว
แม่น
เห็นน้ำอีหลีแต่ว่า4งวดนี่บ่เห็นน้ำค่ะบอกตรงๆเลยค่ะว่าเห็นน้ำนี่คือเห็นน้ำมันเป็นตัวเดียวกันกับพอดวงเฮง
เห็น แม่นเห็นนำพ่อดวงเฮงตัวเดียวกันเลย
แม่นนี่ค่ะเบิ่งวันที่เลยค่ะนี่1 มิถุนา
แม่น
2 ทุ่มเพิ่นส่งมา เนาะ
ครับ
แล้วก็เลขตัวนี้จะไปออก
16มิถุนา
ค่ะ แม่ดวงเฮงเพิ่นก็ได้นี่เห็นบ่พอดวงเฮงที่น้ำเชี่ยลงไปเพิ่นก็ได้คือกัน
ตัวเดียวกัน
นี่ เมื่อวานนี่เพิ่นก็ส่งมาพร้อมกันอีกเนาะตอนนี้
แม่นส่งมาพร้อมกัน
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม807กับ448กับ
08
08กับ77นี่ค่ะท่านผู้ชมบัดนี้ก็สิให้เบิ่ง นี่ FC เคยเห็นบ่ค่ะท่านผู้ชมนี่ สำหรับน้ำเชี่ยก็บ่เคยเห็นเด้อค่ะ อันว่ามันเข้าอีหลีตัวนี่น้ำเชี่ยที่แรกเพิ่นก็ลองเบิ่งเพิ่นก็ถูกหมื่นจังซี่เนาะเฒ่า
ครับ
ค่ะเพิ่นว่าต่อมาก็3 5ล่าสุดนี่คือ8ค่ะ นี่ล่ะค่ะ มันตัวเดียวกันเด้ค่ะ แม่คือบ่บอกเฮาตะกี้เนาะแต่ว่านี่พอดวงเฮงนี่ส่งตัวเดียวกันนี่มันตัวเดียวกันเลยค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอาเบิ่งไปก่อนก็ได้เนาะ
ครับผม
ค่ะแต่ว่าน้ำเสียสิเอาอยู่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ ตรงกับอันป้ายทะเบียนรถนำนี่น้ำเชีย อย่าลืมกลับเด้อครับพี่น้องเลขเพิ่นบ่มีหลัก แต่ว่าที่เพิ่นนั่น ผ่านมานี่มีแต่ตรงนี่
เนาะ
แม่น เข้าตรงเลย
เดี๋ยวพอชลบุรีน้ำเสียไปตามให้เด้อค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปตามให้นี่ ถ้าจอบเอาแล้ว
โค้งสุดท้ายเนาะ
โค้งสุดท้ายแต่ว่าตอนแรกเพิ่นก็เข้าได้เท่าวิ่ง6อีกใบหนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมวิ่ง6บนขอโทษค่ะวิ่ง6ล่างเห็นไหม
ครับ
06อันนั้น3คูณ อันนี้เพิ่นบอกว่าให้เอาให้ได้นี่ เดี๋ยวนะคะท่านผู้ชมสิไปตามให้อยู่ค่ะ นี่ค่ะ
อาจารย์พร
ค่ะ
สุดยอดเลยครับพี่น้อง
เดี๋ยวไปตามอีกค่ะท่านผู้ชมเพิ่นไลน์มาแล้วค่ะ นี่ล่ะก็จะให้ FC เบิ่งนี่ค่ะ นี่ แม่ FC เพิ่นมีข้อมูลเลยดิค่ะ เป็นเลขบนรางเลยเด้อค่ะท่านผู้ชม เอาค่ะท่านผู้ชม เป็นจั่งใดค่ะ
ตรงกัน
ตรงกันก็พอดวงเฮง
ครับ
ค่ะ เลขมาจั่งใด ให้ FC ซอยเบิ่ง ซอยคิดค่ะ
เมื่อว่าหันเห็นอีหลีเด้อครับผม
งวดว่าหันนี่เห็นนำพอดวงเฮง
เพราะว่า เห็นน้ำพอดงเฮงครับผม
ค่ะ FC ก็ได้เห็นเพราะว่าน้ำเชียก็โซ่วันที่ให้พร้อม ค่ะ แล้วก็แม่ FC นี่ เพิ่นมีสถิติย้อนขึ้นไปให้เบิ่งพร้อม
เผอิญมาตรงกัน ครับ
แล้วแม่ FC นี่เพิ่นก็เว้าให้ฟังพร้อมค่ะ ตามในคลิปที่น้ำเชียเว้าให้ฟังล่ะค่ะเพิ่นได้จั่งใดจั่งใด มันดีแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมที่เลขมาชนกัน ค่ะบ่ว่าเพิ่นสิเอามาแต่ไส ก็ขอบคุณ
ครับ
ข้อมูลตัวเลข เพิ่นสิมาแต่ทางใดรู้จักก็ดีบ่รู้จักก็ดี
แม่น
ทางช่อง ค่ะเพิ่นส่งให้ก็เลยนำเสนอเพื่ออยากให้ FC ถูกเนาะ
แม่นเพิ่นอยากให้ถือให้มีเงินใช้กันครับผม
ค่ะ น้ำเชียก็ขอบคุณข้อมูลตัวเลขเนาะ
ครับ
กับเก่ามาเชียร์ขอบคุณผู้ที่ส่งมาให้พร้อมค่ะ อยากให้ถูกค่ะท่านผู้ชม ค่ะเลขมันชนกันเพิ่นอาจจะมาแต่ทีเดียวกันเฮาก็บ่รู้
ครับ
ขอให้ถูกก็พอแล้วเนาะ
ขอให้เป็นคือยังที่ผ่านมาเนาะครับ
ขอให้เป็นที่ผ่านๆมา คืนนี้เจอกันนะคะท่านผู้ชมคืนนี้เจอกันกับ อาจารย์พร
อาจารย์พรหลักสิบบนครับผม
โอ้แน่นอนค่ะ
ครับ
งวดแรกน้ำเชียก็เว้าได้กับเก่ามาเชียคือให้หาออก52ให้หลักสิบพร้อม
แม่น ครับ
งวดสองมานำมาลงกับเขาคือน้ำเชียเว้าให้ FC ฟังอีหลีเพิ่นให้เก้าตัวเดียวหลักสิบ
แม่น
งวดที่สามมื้อแลงมาเบิ่งกันเด้อค่ะท่านผู้ชมมื้อแลงมาเบิ่งกัน คลิปต่อไปเด้อค่ะท่านผู้ชม หลักสิบบนแม่นๆค่ะ
ครับ
เอามาจากเจ้าของตัวจริงพร้อมค่ะหลักสิบบนแม่นๆค่ะ งวดว่าหันน้ำเชียก็เห็นคือกัน ก็คือเพิ่นเขาเก่า
แม่น
ค่ะ แล้วอาจารย์พร เพิ่นก็เข้าเก่าคือกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ตรงกันเนาะ
หลักสิบบน เจ้าของตัวจริง คลิปต่อไป แล้วก็คลิปต่อหลักสิบบนอีกก็จะเป็นอาจารย์พรอีกค่ะ
แม่นกันหลักสิบบนคือกัน
ค่ะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนเด้อค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะถ่ายคลิปเช่นเคยเด้อค่ะหลังจากส่งผลงานแนวทางตัวเลขให้
ครับ
FC ได้เบิ่งแล้ว ค่ะถ่ายคลิปน้ำเชียกะ อาจสิมาขายความสวยความงามเนาะ
แม่น
ค่ะ
ครับ
บ่ถือเลขก็สวยได้เด้อค่ะท่านผู้ชมเพียงหลักร้อยค่ะ แอดไลน์มาเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ครับพี่น้อง
ค่ะ
0984740683 ครับผม
ค่ะ
ครับ
ขายดีอันดับหนึ่งนะคะท่านผู้ชมโดยเฉพาะนี่เก่ามาเชีย
ใช้ประจำ
เพิ่นใสขึ้นไวมากเลยค่ะน้ำเชีย ยังรอเวลาตรงว่าบักหลายเดือนด้วยเท่า
ครับ
จะเข้า4 เดือนแล้วล่ะค่ะท่านผู้ชมอันนี้หัวกลับไปบ่แม่นจะเดือนหนึ่งบ่เท่าค่ะ
แม่น ใส่สบู่กับเซรั่มประมาณเดือนหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
สบู่กับเซรั่มค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าหน้าเพิ่น น้ำมันนี่ค่ะท่านผู้ชมนี่มันเริ่มออกแบบแนวเพิ่นก็บ่มีกามีฝาเนาะค่ะ
ครับ
แค่ว่าหน้าคนบ่ทาครีมซื่อๆแบบ คือ FC เห็นนั่นล่ะค่ะ
แต่ว่า เมื่อกี้ก็คำๆเลยครับผม
ค่ำแม่
แม่น
FC เพิ่นก็ไลน์มาบอกให้ฟังอยู่เพิ่นก็เห็นหลายท่านอยู่เพราะว่าเก่ามาเชียเพิ่นบ่ใส่หยังค่ะท่านผู้ชมปล่อย ค่ะ บัดน้ำเชียเลยบอกว่าให้ใส่ค่ะ เพิ่นใส่2ตัวนี่คือสบู่กับเซรั่มเด้อค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าก็ขอบคุณ FC เด้อค่ะที่เพิ่นเข้ามาอุดหนุนรอบ2รอบ3ค่ะ
แม่นครับผม
เพิ่นว่ามันใส่ดีค่ะเพิ่นไล่มาบอกเด้อค่ะท่านผู้ชมหลายท่านค่ะ แล้วก็ผู้มักเพิ่นก็มักแป้งตลับเด้อค่ะท่านผู้ชมก็มีค่ะกลับขึ้นมาสั่งอีกค่ะแต่ว่าแป้งตลับมันก็บ่ได้หมดไวเด้อค่ะเนาะ
แม่น
ค่ะ แม่ FC ว่าแม่จะใส่ตั้งแต่เวลาออกไปงาน
ครับ
ค่ะ ติดทนนานอีหลีเพิ่นว่าค่ะฟังจากเพิ่นไล่มาบอกเนาะค่ะ
ครับผม
3อย่างนี้ขายดีอันดับหนึ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมนี่ค่ะ
สบู่เซรั่มและแป้งตลับครับผม
อย่าลืมนะคะท่านผู้ชมถ้าแสบถ้าคันถ้าแพ้ให้หยุดเด้อค่ะ ค่ะ อันนี้ค่ะท่านผู้ชม
แล้วก็มีครีมเซรั่มน้ำหอมครับผม
ค่ะนี่ค่ะ
ทาผิวนะครับผม
ทาผิวค่ะ
ครับ
เอาทักเข้ามาเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนสวัสดีค่ะ
สวัสดี